สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริญญารัตน์ประชา
และดิฉันนางสาวณัชชา สกุลนี
จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอนวัตกรรมที่จะทำคือไฮโดรเจลเลี้ยงดาวเรืองจากคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสร่วมกับสารสกัดจากเปลือกกล้วยน้ำว้าเพื่อเสริมแคลเซียมค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ดาวเรืองจะเป็นดอกไม้ที่คนไทยรู้จักเนื่องจากปลูกง่าย โตเร็วและคงทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ จึงเป็นพืชที่ขึ้นได้ดีในทุกพื้นที่และก็ทุกฤดูกาลของประเทศไทย เป็นดอกไม้ที่สามารถทำรายได้ให้กับผู้ปลูกเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นอย่างดี ดังนั้นนะคะ ปัจจุบันจึงมีการปลูกดาวเรืองนะคะ เป็นจำนวนมากเพื่อตัดดอกขาย แล้วก็นอกจากนั้นยังจะมีการปลูกเพื่อสามารถลงกระถางหรือถุงพลาสติก ใช้ประดับตามอาคารบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆ รวมทั้งมีการปลูกเพื่อเก็บเมล็ดของดาวเรืองส่งโรงผลิตอาหารสัตว์ เนื่องจากในดาวเรืองมีคุณสมบัติในการเพิ่มสีของไข่ไก่ในหรือไข่เป็ด ซึ่งเป็นสีไข่แดงทำให้ไข่แดงสดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไฮโดรเจล จะเป็นโพลิเมอร์แบบโครงร่างตาข่ายที่มีความสามารถในการกักเก็บของเหลวไว้ในตัวเอง โดยที่เมื่อดูดซับน้ำแล้วนะคะ โครงร่างโครงสร้างตามแผนสามมิติของไฮโดรเจลจะไม่ละลายน้ำ แต่ว่าจะบวมพองแล้วก็สามารถคงรูปร่างเดิมไว้ได้ จึงทำให้มีการนำไฮโดรเจลไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ มากมาย รวมถึงด้านการเกษตรนะคะ และนาโนคอมโพสิตไฮโดรเจลนะคะ ผสมคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีการนำคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสนะคะมาเตรียมเป็นวัสดุคอมโพสิตร่วมจากร่วมกับโพลิเมอร์จากธรรมชาตินะคะทำให้เซลลูโลสมีความคงรูปดี และสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานเป็นวัสดุในด้านต่างๆ อีกต่อไปได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะคือกล้วยน้ำว้าค่ะ เป็นกล้วยที่เกิดจากการผสมพันธุ์ข้ามพันธุ์ของกล้วยป่าสองชนิด จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในปัจจุบันจะปลูกกันอย่างแพร่หลายในหลายพื้นที่นะคะ สามารถปลูกใช้เป็นอาหารก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการดื่มนม แล้วก็เป็นกล้วยที่มีคนปลูกกันมาก และมีการบริโภคกันมากเป็นอันดับหนึ่งของทุกประเทศนะคะ เนื่องจากมีสารอาหารสูง โดยเฉพาะแคลเซียมค่ะ และด้วยเหตุผลข้างต้นนะคะทำให้คณะผู้จัดทำนะคะ เลือกที่จะนำกล้วยน้ำว้านะคะ มานำเปลือกกล้วยนะคะ มาสกัดเป็นสกัดร่วมกับไฮโดรเจลเพื่อเพิ่มแคลเซียมในดาวเรืองค่ะ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรมนะคะ หนึ่ง คือการพัฒนาไฮโดรเจลสำหรับปลูกดาวเรือง โดยใช้ธาตุอาหารจากเปลือกกล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ จะมีการนำวัสดุธรรมชาติวนกลับมาใช้ซ้ำเพื่อสร้างประโยชน์ค่ะ และสองนะคะคือการทดสอบปริมาณธาตุอาหารที่ได้จากไฮโดรเจลนะคะ ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องกับ บี ซี จี Economy นะคะ คือช่วยให้เกิดความก้าวหน้า และก็การพัฒนาทางด้านการเกษตร โดยการหมุนเวียนทรัพยากรจากขยะชีวภาพ กลับมาใช้อย่างคุ้มค่า มีประโยชน์ และก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ไปเรื่อยๆตามลำดับค่ะ
นี่ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและสารเคมีที่เราใช้ในการทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง เราจะสกัดแคลเซียมจากเปลือกกล้วยน้ำว้า โดยเราจะกำจัดเอนไซม์โดยการล้างเปลือกกล้วยน้ำว้าให้สะอาดนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และต้มในเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นสกัดแคลเซียมโดยการกรองเอาเปลือกกล้วยออก และต้มในน้ำกลั่นในอัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ ในขั้นตอนที่ สอง จะเป็นการสังเคราะห์ไฮโดรเจล โดยเราจะนำสารสกัดจากเปลือกกล้วยน้ำว้าผสมกับคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสผสมกับ พี วี พี จากนั้นจะปั่นกวนให้เข้ากัน และนำสารละลายที่ปั่นกวนเสร็จแล้วมาผสมกับ จี เอ Reagent หรือก็คือ เอช ซี แอล ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร ผสมกับ จี เอ หนึ่ง มิลลิลิตร จากนั้นเราจะนำไปอบให้แห้งค่ะ ในขั้นตอนที่ สาม จะเป็นการหาปริมาณแคลเซียมในไฮโดรเจล โดยเราจะเตรียมสารละลายมาตรฐาน อี ดี ที เอ จากการละลาย อี ดี ที เอ ไดโซเดียมซอลต์ในน้ำกลั่น และจืดจางให้เป็น หนึ่ง ลิตร ปรับความเข้มข้นของ อี ดี ที เอ ให้ได้ หนึ่ง มิลลิกรัมแคลเซียมคาร์บอเนต จากนั้นไทเทรตไฮโดรเจล โดยการเตรียมไฮโดรเจลปรับปริมาตรผสมกับสารละลายบัฟเฟอร์ผสมกับ Eriochrome Black T ซึ่งก็คือ indicator จากนั้นไทเทรตด้วย อี ดี ที เอ ที่เตรียมไว้ค่ะ ในขั้นตอนที่ สี่ จะเป็นการวัดการเจริญเติบโตของดาวเรือง โดยเราจะแบ่งชุดการทดลองออกเป็นทั้งหมด สาม ชุดการทดลอง ในชุดการทดลองที่ หนึ่ง จะปลูกดาวเรืองในคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสไฮโดรเจลที่เสริมสารสกัดจากเปลือกกล้วยน้ำว้า ในชุดการทดลองที่ สอง จะปลูกดาวเรืองในคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสไฮโดรเจล และในชุดการทดลองที่ สาม จะปลูกดาวเรืองในดินค่ะ สรุปผลการทดลองในส่วนของปริมาณแคลเซียมในไฮโดรเจล จากการศึกษาปริมาณธาตุแคลเซียมในไฮโดรเจล พบว่าไฮโดรเจลก่อนนำไปอบมีปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ เก้าจุดสองหนึ่ง มิลลิกรัม และไฮโดรเจลหลังนำไปอบมีปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ มิลลิกรัม เนื่องจากหลังจากผ่านความร้อนทำให้ธาตุอาหารบางส่วนหายไปเล็กน้อย และในส่วนของการเจริญเติบโตของดาวเรือง จากการศึกษาพบว่าการเจริญเติบโตของต้นดาวเรือง โดยการวัดความสูง พบว่าดาวเรืองที่ปลูกในไฮโดรเจลที่มีสารสกัดจากเปลือกกล้วยน้ำว้า มีความสูงเฉลี่ยในแต่ละวันมากที่สุด รองลงมาคือดาวเรืองที่ปลูกในไฮโดรเจล และดาวเรืองที่ปลูกในดิน เนื่องจากสารสกัดจากเปลือกกล้วยน้ำว้า มีธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช และยังช่วยเพิ่มความสูงให้แก่พืชด้วยค่ะ
ประโยชน์ของนวัตกรรมที่ส่งเข้าประกวดนะคะ หนึ่ง คือสามารถเลือกใช้ไฮโดรเจลเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชแบบเฉพาะชนิดได้ สอง คือนำขยะชีวภาพหรือว่าเปลือกกล้วยมาใช้ประโยชน์เพื่อธรรมชาติเป็นต่อที่สอง และ สาม คือพืชที่ได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอและเหมาะสมทำให้เจริญเติบโตได้ดี และก็ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ